ที่อาตมากำลังบอกก็ให้คนเข้าถึงลักษณะมันนะ นั่นแหละกำลังจะเพิกถอนสมมุติ กำลังฝึกพาพวกเราให้เพิกถอนสมมุติให้หมด เข้าถึงลักษณะของมัน นะ แม้แต่ความแม้แต่ความไม่มีก็มีลักษณะของมันใช่ไหม นั่นแหละเขาไปดูความไม่มี ลักษณะเป็นยังไง เวลาสงบก็มีลักษณะของมันใช่ไหม เขาไปดูลักษณะของมันที่เขาเรียกว่าชื่อมัน พยายามเข้าให้ถึงตรงนี้เพื่อจะเพิกถอนสัญญาเพิกถอนสมมุติออกไป แล้วเราจะเห็นทั้งหมดเลย ว่าเรื่องราวต่างๆที่มันปรากฏอยู่เบื้องหลังของที่มันเป็นเป็นอยู่ที่เรางงๆอยู่ด้วยเนี่ยแม้แต่ความไม่เข้าใจก็เป็นลักษณะหนึ่งของมันนะ <laughs> ถ้าถ้าไม่เข้าใจแล้วมันจะมีไงเข้าใจ ไม่เข้าใจ แล้วพยายามให้เข้าใจ นี่ก็เป็นลักษณะหนึ่งเข้า เข้าใจแล้วเรารู้ว่าเราเข้าใจแล้วก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งของมัน ใช่ป่ะแต่ตรงเนี้ยมันดับไหม มันไม่ดับ แล้วก็หายเช่นสภาพลักษณะของข้างในมันเยอะมากเลย แล้วมันมีวิธีการ ถ้าเราเข้าถึงในการเพิกถอนสัญญาได้จะเห็นลักษณะที่มัน นิดๆหน่อยๆมันเป็นหมดเลย มันเป็นหมด สงสัย อย่างเช่นบางทีเรื่องเผลอ เผลอนี่เป็นลักษณะไหม พอเผลอปุ๊บหลายคนพอเผลอปุ๊บจะโมโห เผลออีกแล้ว อยากจะให้มันรู้อ่ะ รู้เป็นลักษณะหนึ่งไหม รู้ก็เป็นลักษณะหนึ่งเผลอก็เป็นลักษณะหนึ่ง ใช่ปะ พอมันเผลอปั๊บ แล้วเรารู้ เออนี่อาการเผลอนะทุกครั้งที่มันเผลอแล้วรู้เผลอแล้วรู้เผลอแล้วรู้ตรงนี้แหละจังหวะเนี่ยจังหวะตื่นรู้ได้ดีที่สุดเลย แต่พอเผลอแล้วโมโหเนี่ยแสดงว่าหลงแล้วจะเอาให้ไม่ไม่เผลอ ใช่ไหม ยิ่งเรารู้ว่าเผลอแล้วรู้บ่อยนั่นแสดงว่าคุณกำลังมีภาวะสติดีขึ้น บางทีก็เมื่อก่อนฟังคำพูดนี้นะครูบาอาจารย์ก็มันจะใช่หรือเผลอแล้วมันจะไปดีขึ้นได้ยังไง แต่พอพอเข้าจริงๆเออมันเผลอบ่อยพอมันเผลอบ่อยปั๊บเนี่ยโอ้มันทำให้การรู้เกิดขึ้นบ่อยเพราะรู้อ่ะไปสังเกตอาการลักษณะเผลอ เออเป็นอย่างนี้อีกกลับกันหมดเลยนะ แล้วว่าเราไม่ได้เราว่าไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องที่ไหนได้เราได้เรื่อง <laughs> เราว่าไม่ดีไม่ดีที่ไหนได้มันดี แปลกเออกลับหมดเลย ทีนี้ที่ที่อาจารย์ท่านพูด เกี่ยวกับว่า เอ่ออย่าไป ให้อยู่กับปัจจุบันในปัจจุบันตรงเนี้ยมันมีภาวะที่มันปรากฏตลอดเวลาอยู่แล้ว นะอย่าไปเอาสัญญาอดีตอนาคตในปัจจุบันเนี่ยเนี่ยมีลักษณะ แล้วก็อาการ อาการ นะ นี่ใครใครอยากจะศึกษาเรื่องความเป็นอนัตตาเนี่ยให้สังเกตกัน ก่อตัวกับการสลายตัวของของทุกเรื่อง ก่อตัวอย่างนี้และสลายตัวอย่างนี้ เห็นการก่อตัวสลายตัวก่อตัวสลายตัวเมื่อเราเห็นการก่อตัวของความง่วงเห็นการสลายตัวของความง่วงเนี่ย ความง่วงไม่มีตัวตนมันมีการแค่ก่อตัวกับสลายตัว ให้เรียกว่าไปเห็นอาการนั่นแหละ อาการเกิดขึ้นแล้วก็หายไปเกิดขึ้นแล้วหายไปยิ่งเราไปเห็นการเกิดหายไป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 ของทุกสิ่งมากเข้ามากเข้ามาเข้านะ เนี่ย แล้วเดี๋ยวมันจะเห็นเห็นอย่างหนึ่งว่าทุกสรรพสิ่งไม่มีตัวตนอยู่จริง มันเป็นเป็นแค่การก่อตัวของธรรมชาติชนิดหนึ่งแล้วก็สลายตัว มันทำกันอย่างนี้ ตลอดไป แล้วจะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆไปไม่มีใครไปแก้ไขกฎกติกาแบบนี้ได้ เนี่ยทุกเรื่อง เหมือนเสียงเนี่ยก่อตัวขึ้นไหม และสลายตัวไหม เนี่ยเห็นไหม มันก่อตัวแล้วก็สลายตัวก่อตัวแล้วก็สลายตัวบางครั้งมันก่อตัว ขึ้นมาและนานกว่ามันจะสลายตัว อย่างเช่นเวลาตาเห็นรูปเนี่ยเอ๊ะทำไมกูเห็นรูป อาตมาดูตรงนี้นะรูปไหนที่มันเห็นอยู่เรื่อยๆดูที่กระพริบตาช่วงกระพริบตาครั้งหนึ่งก็ดูใหม่แล้วครั้งหนึ่งก็ดูใหม่แล้วครั้งหนึ่งก็ดูใหม่แล้วทุกภาวะเกิดขึ้นขณะหนึ่งขณะหนึ่งมันเร็วมาก มันเร็วเหมือนไฟฟ้านี่แหละ ยิ่งกว่าไฟฟ้า ไฟฟ้าเนี่ยมันก่อตัวสลายตัวที่เร็วมากมันแต่ว่ามันเหมือนกับมันสว่างตลอดนะ แต่ที่ไหนได้มันเป็นเหมือนกับเป็นคลื่น เข้ามากระแทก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 แต่ด้วยความเร็วของมันมันเลยเหมือนกับเสถียรจริงๆเนี่ยเราขับรถน่ะสังเกตไหม รถมันติดตลอดไหม ไม่หรอก มันเกิดการก่อตัวสลายตัวที่เร็วขึ้น มันเลยเหมือนกับมันติดตลอดเวลา ทุกอย่างอยู่ในกฎนี้หมดเลย อะไรก็ตามที่มันมันสามารถที่จะสร้างความเร็วได้มากเท่าไหร่ก็มันก็เหมือนเกิดเกิดการสิ่งนั้นเสถียรแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่หรอก มันเกิดดับอย่างรวดเร็วนะ แล้วมันก็เลยทำให้เราไม่เห็นแต่พอเราฝึกอยู่กับปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นทุกอย่างเป็นอย่างนี้ ตรงเนี้ยตอนเห็นมากเข้ามากเข้าจะเห็นว่าไม่มีตัวตนอยู่จริง นะ แล้วอีกอันหนึ่ง เวลาศึกษาธรรมะเนี่ยนะ ที่อาจารย์ท่านวินท่านมากราบบ่อยๆฝึกเมตตาบ่อยๆฝึกฝึกให้จิตมันอ่อนน้อม จิตจะศึกษาเรื่องนี้อย่าจิตเอาจิตแข็งๆไปศึกษาไม่ได้มันจะตีกัน มันจะทะเลาะกัน ฝึกให้เกิดจิตอ่อนน้อมอ่อนน้อม แต่ไม่ใช่อ่อนแอ เข้าใจไหมอ่อนน้อมเคารพทุกเรื่องที่เขาเกิดขึ้น ไม่ใช่เกลียดดังนั้นเอาอย่างนี้อันนั้นเรียกว่า จิตที่ไม่พร้อมที่จะศึกษา จิตพร้อมศึกษานี่จะต้องเปิดให้ทุกอย่างเขาเกิดขึ้นอย่างอิสระ เลยจะเป็นเหมือนมันจิตที่เด็กแบกเป้ไปโรงเรียนน่ะ รู้จักไหม จิตที่มันเคยสมัยที่เราไปเรียนหนังสือบ่อยๆเราก็แบกเป้ไปเรียนหนังสือบ่อยๆเราไม่ได้ไป อะไรกับใครที่ไหนนะเราแค่อยากไปเรียนว่าเราจะได้เรียนรู้อะไร นี่เหมือนกันสภาวะธรรมทั้งหลายที่พวกเราบางทีไปตีกับเขาอะไปทะเลาะกับเขาอะแล้วก็เจ็บกลับมา เพราะว่ามันเอาความรู้สึกที่เราเก่งเราแน่ เราแก้มันได้ เราจัดการมันได้พวกนี้ภาวะพวกนี้ มันจะทำให้เรา เราศึกษาสิ่งนี้ไม่ตรงเพราะยิ่งศึกษาไปยิ่งสร้างตัวตนอันนี้ พอเราชนะเราก็ มันจะมีชนะมีแพ้ใช่ไหมวันนี้ชนะพรุ่งนี้แพ้วันนี้ได้พรุ่งนี้ไม่ได้ถ้าพวกนี้เราศึกษาแบบนี้นะมันจะสภาวะที่ที่เข้าใจจริงๆมันจะไม่เกิดแต่ไปสร้างภาวะใหม่ขึ้นซ้อนขึ้นมาอีก แต่ถ้าศึกษาแบบอ่อนน้อมเคารพ ยอมรับให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้น ให้มันแสดงเดี๋ยวมันหายไปเองมัน จะดีก็ได้ไม่ดีก็ได้ให้ปล่อยให้เขาเกิดตามนั้น แล้วก็หายไปตามนั้นแล้วก็หายไปด้วยใจที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะแต่ไม่ใช่อ่อนแอ บางทีบางคนนะทำใจแข็งๆที่ไหนได้ใจอ่อนแอนะ อ่อนแอนะแข็งๆอะไรแต่ถ้าอ่อนน้อมอ่อนโยน แล้วก็เบาสบายเปิดใจหมดเลยอะไรก็ได้ที่เกิดขึ้นมาฉันจะต้องคุณฉันจะดูคุณมันเหมือนกับให้เขาเป็นครู ศึกษาแบบนี้ให้ธรรมชาติเป็นครูสอนจิตใจเรา ไม่ใช่เราไปเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยเวลาภาวนานะ มันปวดมาก็เออดีแล้ว มาครูมาสอนแล้วว่าร่างกายทุกข์อย่างเงี้ย ให้ความทุกข์มันสอน อย่าไปเกลียดทุกข์ หรือป้องกันทุกข์หรือกำจัดทุกข์แต่ให้ฝึกเรียนรู้ทุกข์แล้วออกจากทุกข์แล้วก็วางทุกข์ ต้องฝึกแบบนี้วางความทุกข์ให้ความทุกข์เป็นความทุกข์ไม่ใช่เราทุกข์ ถ้าเราอยากจะจัดการนะเราจะทุกข์ มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ได้ศึกษาตรงนี้ให้ดีๆอีกอันหนึ่ง นะ เวลาดูแล้ว เขาว่าฝึกแบบเราไม่ทำที่พูดอีกคำหนึ่งว่า เราอย่าไปทำให้มันทำฝึกยังไง เวลาเราไม่ทำแล้วให้มันทำนะ คือเงื่อนไขแต่มาบอกไว้แล้วไง ให้มันเกิดก่อนเนี่ย เราจะเห็นว่าเราไม่ได้ทำมันเกิดมาแล้วเราค่อยรู้ มันเกิดมาแล้วเราค่อยรู้มันเกิดขึ้นมาแล้วเราค่อยรู้ภาวะที่มันเกิดก่อนแล้วเรารู้ตามมันเนี่ยมันจะไม่มีงานเราทำนะ แต่ถ้าเราสร้างขึ้นมาเนี่ยสร้างจังหวะขึ้นมาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเรามีทำอยู่มีเราทำอยู่ ฉะนั้นเวลาเราฝึกไปเนี่ยเราสร้างจังหวะไปเนี่ยให้รู้สึกว่าร่างกายมันทำให้ได้ไม่ใช่เรารู้สึกว่าเราทำเดินจงกรมก็เหมือนกันให้รู้สึกว่าร่างกายมันเดินไม่ใช่เราเดิน จนกระทั่งเราได้ยินเสียงเออเสียงมันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็รู้ใช่ไหมกระพริบตามาแล้วเราก็รู้เย็นมาถูกแล้วเราก็รู้ ปวดมาถูกแล้วเราก็รู้ง่วงมาแล้วเราก็รู้สิ่งเหล่านี้คิดมาแล้วเราก็รู้ ถ้าเราปล่อยให้ธรรมชาติมันทำก่อน แล้วเรารู้เนี่ยมันจะไม่มีเราทำแต่ถ้าเราทำบางอย่างบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาเนี่ยมันจะมีเราทำอยู่ในนั้น นะมันจะมีเราทำอยู่ในนั้น วิธีการนี่คือถ้าเราจะถอนเจตนาเนี่ยถอนแบบนี้ ให้เขาเกิดก่อนแล้วก็รู้เล่นๆไป แล้วก็จะเกิดแบบไหนได้หมดเลย ไม่ไม่ไม่ ไม่รังเกียจอะไรทั้งสิ้นเกิดแบบไหนได้หมด อันนี้เรียกภาวะที่ไปฝึกรู้ว่าธรรมชาติเขาทำแล้วเราไม่ได้ทำเราทำหน้าที่อะไรรู้ไหม ทำหน้าที่เรียนรู้เขาเรียนรู้เขาทำกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งความคิดเนี่ยใครทำ บางทีเราไม่ได้ทำนะมันทำมันเอง เห็นปุ๊บมันคิดเลยนะ ได้ยินปั๊บมันคิดเลย เนี่ยตรงนี้ ถ้าเราเข้าใจหลักการในการฝึกเนี่ยอ๋อวิธีการฝึกจะมาเลยสอนสอนสองอย่างให้เห็นไงว่าหนึ่ง มีการทำขึ้นกับเกิดเอง สองสิ่งเนี้ย จะชี้บอกไอ้การทำขึ้นนี้เรามีเจตนาเจตนานำถ้าเกิดเองเนี่ยเราเอาธรรมชาตินำเอามันนำไปเลย นำไปให้มันเกิดก่อนแล้วรู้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 ป่านนี้มันจะนั่นอยู่ สุดท้าย ท่านบอกว่าให้กลับมาอยู่ที่ถึงฐาน ใช่ไหมมันจะมีฐานกายกับฐานรู้ ให้มันถึงฐานรู้บางคน รู้แล้วมันไม่อยู่กับฐานรู้ไงมันรู้แล้วมันจะไปทำอะไรกับสิ่งที่รู้เนี่ยมันไม่กลับมาที่ฐาน ทำอยู่กับฐานรู้นะเออมันจะเป็นยังไงก็รู้อย่างนั้น งั้นถ้าเรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนและศึกษาแบบนี้ มันจะศึกษาได้สักเบาสบาย สุดท้ายมันจะเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรา สิ่งนี้เป็นธรรมชาติที่เขาทำอยู่ไม่มีเราในนั้น ไม่มีเราเป็นผู้รับผลไม่มีเราเป็นผู้เสียผลประโยชน์ไม่มีเราเป็นผู้ได้ผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้นแต่มันเป็นธรรมดาของมันที่มันจะเกิดขึ้นแบบนี้ แล้วก็หายไปแบบนี้ อยู่ตลอดเวลาเลย เนี่ยเดี๋ยวสรุปให้ฟังย่อๆที่ฟังฟังมานะ แต่บางครั้งท่านเอาไมค์พูดต่ำๆลงเสียงไม่ค่อยชัดเลย ที่ที่ผมฟังครั้งแรกผมอยากจะบอกอยากจะบอกข้างล่างดูจิตไว้อยากจะบอกให้อาจารย์ลกเอาไมค์ออกห่างหน่อยนั่นมาดูกัน อยากจะบอกอยากจะบอกเอาปล่อยไป ไอ้ไอ้ภาวะที่อยากจะบอกเนี่ยมันฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่พอพอจิตมัน ลดจากกัน ไม่อยากบอกปั๊บเออมันค่อยๆชัดขึ้น ชัดขึ้นชัดขึ้นนะบางทีนะ อยากจะบอกอยากจะบอกอยู่มันเพราะมันเถียงกับเสียงที่มันเกิดขึ้น แต่พอมันลดตัวเองน้อมลงไปลองฟังซิ มันเป็นยังไงแล้วเราก็จะจับลักษณะก็มาเสียงทู่ เสียง เสียงทู่มั่งเสียงชัดมั่งเสียงไม่ชัดมั่งแล้วเนื้อหามันก็จะไปไอ้ความอยากจะบอกมันหายไปแล้ว เหลือแต่แต่ฟังเนี่ยถ้าเราลองฟังดีๆเนี่ยในในสิ่งที่กระทบเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่หมดเลย เยอะมากมายเลยถ้าคุณ คุณศึกษาสังเกตและอาการจริงๆเนี่ยนะ จะเห็นเลยเช่นอาการเกิดหายเกิดหายเกิดหายเดี๋ยวมันฟังไปกูไม่เข้าใจกูก็รำคาญก็เห็น ก็เห็นเป็นภาวะรำคาญเนี่ยอยากให้มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยคือเราฟังทุกเรื่องเราไม่ได้เอาเรื่องนั้นหรอกเราเอาดูว่าข้างในเราเกิดอะไรขึ้น ดูแบบนี้ฝึกษาธรรมะเนี่ยข้างนอกมันเป็นอย่างเงี้ยข้างในดูซิว่ามันดิ้นยังไง เนี่ยฟังเงี้ยเวลาก็ด่ามาดูซิข้างในมันเป็นยังไง อยากด่าตอบเขาไหมเวลาเขาพูดดีๆมารู้ซิข้างในมันเป็นยังไงคอยดูอย่างเงี้ยข้างนอกข้างในถ้าดูอย่างนี้ได้เมื่อไหร่ก็รู้รูปรู้นามนะ ดูนอกดูในเป็นนี่ก็รู้รูปรู้นาม นะ เวลาเห็นพฤติกรรมมันข้างนอกอย่างเงี้ยข้างในอย่างหนึ่งเรียกว่ารู้รูปรู้นามนะ เอาละพูดไปมากก็เท่านั้นแหละ การบ้าน การบ้านไปหัดดู หัดดูลักษณะอาการที่สองมิติระหว่างลักษณะอาการที่มันเป็น อาการที่มัน มันเป็นแบบ พื้นพื้นเดิมเดิมเดิมที่ไม่มีสมมุตินะ ดูนี้ไป แล้วก็ความคิดที่มันใช่ชื่อให้ภาษาที่เป็นสมมุติ ดูมันไปอย่างเงี้ยคู่กันไปเลยเพื่อจะให้มันจิตมันแยกว่าข้างนอกมันเป็นแบบเนี้ยข้างในมันว่าอะไรเรียกว่าฝึกแยกรูปนาม แยกดูทั้งสองสิ่งเนี่ยเดินไปตามปกตินะแล้วปล่อยให้ทั้งสองเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นมาเองแล้วคอยสังเกตสองมิตินี้ดีๆทุกครั้ง มันจะเป็นอย่างนี้ตลอด นะกินข้าวก็เป็นนะข้างนอกไม่มีชื่อแต่ข้างในมีชื่อดูอย่างเงี้ย นะไม่ห้ามนะให้เห็นว่าข้างนอกไม่มีชื่อนะแต่ข้างในใส่ชื่อเข้าไป ข้างนอกเป็นแบบไม่มีชื่อดิบๆเถื่อนๆเลยแต่ข้างในชอบใส่ชื่อพอใส่ชื่อแล้วก็จะมีอะไรเยอะแยะลองแยกจังหวะนี้ดีๆจังหวะที่ก็เกิดข้างนอกข้างในข้างนอกข้างใน การบ้านมีอย่างเดียว ฝึกรู้ให้เยอะ แต่รู้เนี่ยมันก็จะเริ่มฉลาดในการเห็นสิ่งที่มันเกาะใกล้ตัวมันไปเรื่อยๆรู้มากเข้ามาเข้าเดี๋ยวจะเห็นว่าภาวะรู้เนี่ยมันจะห่างจากสิ่งพวกนี้สิ่งพวกนี้จะห่างจากมัน แต่ตอนนี้มันอาจจะติดกันแต่ค่อยสังเกตไปเรื่อยๆค่อยแซะไปเรื่อยๆคอยดูอาการ ข้างนอกข้างในลักษณะ อาการลักษณะอาการลักษณะอาการ บ่อยๆเดี๋ยวเราจะเห็นว่าแม้แต่ข้างในที่มันมีชื่อก็มีเยอะแยะ ไม่มีชื่อก็มีเยอะแยะมากมาย ที่เราบัญญัติมันไม่ได้แต่มันมีลักษณะเฉพาะตัวของมันอยู่ละเอียดมากตรงนี้ แต่เราค่อยๆดูตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวมันจะค่อยๆไปนะ